สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของฝ่ายค้านครับท่านในศึกที่จะมีการซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ทำท่าทำทางนะครับท่านจะอภิปรายไปยันอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านอะไรประมาณนี้มั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมชุลมุนชุลเกครับท่านอภิปรายไปยันทักษิณอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะใช้อะไรวะเนี่ยคำว่าชายคนนั้นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ยุ่งเหยิงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านควบคู่กับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันมีอยู่2ม็อบนะเนี่ยม็อบปลาหมออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้ก็น่าจะหัวหมอด้วยครับท่านประชาชนก็แห่ inbox มาถามนะเนี่ยถามมีอะไรเจ้าประชาชนทั้งหลายไม่ใช่พรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านชาวช่องแห่ inbox มาถามนี่น้องนัทผมก็ถามมีเรื่องอะไรปรึกษามาได้เลยจ้าคุณพี่เฮ้ยไอ้ม็อบพวกนี้นะเนี่ยมันมากันเองหรือว่ามีคนจ้างมาถามทำไมพี่คิดแบบนั้นจ้ะเนี่ยมันมาได้ถูกเวลาเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนายวิโรจน์ออกไปครับท่านออกไปทำไมจ้ะเนี่ยออกไปหาแสงนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้แม่มึงเอ้ยแสงแทบจะไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมแสงไปตกอยู่ที่คุณไอ้รัชนกอะไรประมาณนี้รังสิมันต์โรมหัวหน้าเท้งนะครับท่านผู้ชมและวิโรจน์ล่ะจ๊ะตอนนี้ก็ต้องดิ้นรนนะครับท่านผู้ชมหาครับท่านหาอะไรจ้ะเนี่ยหาแสงนะครับท่านผู้ชมนับว่าเป็นการหิวแสงอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวโวยวายว่าเฮ้ยนายกอิงทำไมนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมัวแต่ใส่รองเท้าไข่มุกอะไรประมาณนี้ตีนเคยเหยียบดินหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยสันดานนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเฟส1เฟส2เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมจับผิดเรื่องการแต่งตัวแล้วเฮ้ยวิโรจน์อะไรประมาณนี้ออกมาซัดนายกอิงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้สีไม่รู้แบบอะไรประมาณนี้แน่นะเนี่ยให้พ่ออ่านอะไรวะเนี่ยเรื่องปลาหมอคางดำอะไรประมาณนี้จะเข้าใจไม่เข้าใจ ผมก็มั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมกูงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเดี๋ยวไอ้นี้ต้องมาโดนดีดปากสักทีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าประชาชนทั้งหลายนั่นเนี่ยก็ทำให้ผมสับสนมึนงงนะครับท่านผู้ชมเรียกว่ามินอ่องเหลือกไอ้เราก็นั่งนึกอยู่ตั้งนานใครวะเนี่ยมินอ่องเหลือกปรึกษากับพ่อพ่อถามไม่อะไรอีกแล้วว่าเนี่ยเฮ้ยมินอ่องเหลือกคือใครวะพ่อก็ถามไอ้พ่อก็นึกอยู่อีกประมาณ5 นาทีครึ่งนะครับท่านเฮ้ยใช่ วิโรจน์หรือเปล่าวิโรจน์ไหนเจ้าเนี่ยวิโรจน์ลัคนาพี่แขกหรือเปล่าลัคนาปันวิชัยบอกไม่ใช่วิโรจน์ลัคนาอดิศรเพียงเกตอะไรประมาณนี้โอ้ยก็มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาแถลงแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมหัวทิ่มหัวตำครับท่านหน้าความลงเมนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยประชาชนมากันเท่ากับกระจุกจุกอุยหมออ้อยนะครับท่านผู้ชมชาวเมืองชาวกรุงอะไรประมาณนี้ไม่สนใจนะครับท่านผู้ชมเขายี้ขยงกันด้วยนะเนี่ยชาวบ้านล่ำลือมาครับท่านเดินไปเดินมานะเนี่ยประชาชนอยากจะโห่ไล่เต็มทีหรือเปล่านะก็ยังไม่อาจแน่ใจโอ้ยคนมาน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้ถึงขั้นอ้อนวอนนะเนี่ยอ้อนวอนอะไรจ๊ะเฮ้ย พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้ช่วยกันหน่อยได้ไหมช่วยกันนั่งรถไฟมาม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมใครจะมากับพวกมึงอะไรประมาณนี้สุเทพนั่งฟังคงหัวล้อฟันหลุดฟันร่วงนะครับท่านหัวล้อประมาณว่าเนี่ยเฮ้ยอยากจะวัดบารมีเหมือนกับข้าจัดอะไรวะเนี่ยม็อบปี57ใช่หรือไม่นะเนี่ยแต่ละตัวดูหน้าแกนนำนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับผีลุกออกจากหลุมนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับคนหลงป่าทาซานหลงเมนกันเลยทีเดียวโอ้ยหนวดเขาลุงลังนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าชีวิตนี้แม่มึงรู้จักใบมีดโกนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็เจ๊งจบเหเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมม็อบพังยับครับท่านคนมาแค่นี้แม่มึงเอ้ยอย่ามีกันเลยนะเนี่ยขั้นขอให้ชาวใต้อะไรประมาณนี้ขึ้นรถไฟมาช่วยปราบอุ๊งอิ๊งนะครับท่านผู้ชมมาช่วยม็อบพวกมันอะไรประมาณนี้ผมก็โทรไปดักทางไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หมดหวังครับท่านเอ้ยรถไฟยางแตกยางรั่วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามว่ามันจะทำอย่างไรครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยมาแล้วจ้าวิโรจน์ลักขณาอดิศรควบคู่กับนายหัวชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมหลงเข้ามาฟังข่าวนี้นั้นอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางไว้ให้สำหรับแฟนคลับประชาธิปัตย์เหลือเชื่อกันเลยทีเดียวนะเนี่ยชวนหลีกภัยกระอักนะครับท่านผู้ชมสสในพรรคไว้ให้โดดป้องอุ๊งอิ๊งนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมึงจะอภิปรายนายกอิงอะไรนั้นเนี่ยฝ่ายค้านไว้เฮ้ยอย่าทำให้ชาวบ้านเบื่อนะเนี่ยจะมีเรื่องอะไรวะเนี่ยซ้ำซากจำเจนะครับท่านผู้ชมวัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีมาเริ่มกันที่ไอ้มิงอองเลือก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยมิงอองเลือครับท่านหรือว่าวิโรจน์ลักขณาอดิศรผู้ออกมาชื่นชมนะเนี่ยสสปวดเป็นสสที่ดีมีคุณธรรมมีคุณภาพมากเลยนะเนี่ยผมพร้อมการันตีแล้วเป็นอะไรต่อจ้ะเนี่ยโอ้ยก็ได้โดนกล่าวหานะครับท่านผู้ชมไป CA สาวไต้หวันอะไรประมาณนี้โดยวิโรจน์นะเนี่ยอย่าเที่ยวไป การันตีใครอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาตรฐานต่ำตมนะครับท่านผู้ชมโดยโอ้ยไม่มีเรื่องจะเล่นแล้วนะครับท่านผู้ชมเล่นถึงกับขั้นเครื่องแต่งตัวแล้วครับท่านเหมือนกับสื่อสลิมบางตัวกันเลยทีเดียวมิงอองเรือครับท่านแซะอุ๊งอิ๊งนะเนี่ยถ้าเกิดอะไรวะเนี่ยถ้าไม่รู้เรื่องให้ไปเล่าให้พ่อฟังซึ่งก็น่าจะหมายถึงทักษิณหลังเมินม็อบปลาหมอคางดำซัดนะเนี่ยตีนแดงไม่แตะพื้นอะไรประมาณนี้ไม่แตะพื้นแน่นอนวิโรจน์แต่จะแตะหน้ามึงเนี่ยวัยนี้หรือเปล่านะครับท่านก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่าน อ๋อเข้ามาเฉาก๊วยปักธงชัยนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็ดันหูดีด้วยนะครับท่านผู้ชมเข้าหูซ้ายมาทะลุหูขวาครับท่านเมื่อกี้โอ้ยก็ขออภัยนะครับท่านผู้ชมพอดีหูดันดีไปหน่อยครับท่านก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยคนผันนี้นะครับท่านผู้ชมมาตรฐานแทบไม่มีกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยวิโรจน์มึงนั้นเนี่ยเอาเวลาเว้ยเฮ้ยไปดูแบบไอ้รักชนกอะไรประมาณนี้เอ้ยแต่ว่าตอนนี้ไอ้รักชนกก็โดนอะไรวะเนี่ยอะไรวะตัวเลขผิดตัวเลขถูกนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่มีเวลาไปเจาะลึกรายละเอียดครับท่านเรื่องซื้อตึกเรื่องอะไรพวกนี้ไอ้รักชนกออกมาได้หน้าได้แสงอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยรังสิมันต์โรมก็ได้ดีนะครับท่านผู้ชมรัฐบาลเตรียมนั้นเนี่ยเจ๊งจบเหแน่นอนหลักฐานรัฐมัตตาสั่งนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้ววิโรจน์ล่ะจ๊ะยอมไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันจะเป็นแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหัวหน้าเท้งแม่มึงเอ้ยมันจะมีผลงานโดดเด่นไปกว่ากูเพราะตอนนี้วิโรจน์มันก็เป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมสาเหตุไม่ได้มาจากอะไรนะครับท่านซัดนายกอิงนั่นเนี่ยเท้าคงไม่เคยติดดินว่าเฮ้ยเป็นเทวดาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เห็นแต่ใส่อะไรวะเนี่ยรองเท้าไข่มุกนะครับท่านผู้ชมโดยอิงครับท่านใส่อยู่ที่ตีนนะครับท่านผู้ชมแต่ดักบนหัว อะไรวะเนี่ย วิโรจน์นะครับท่าน ก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวทำไมนายกอิงไม่ลงมารับอะไรวะเนี่ยหนังสือจากไอ้พวกม็อบปลาหมอคางดำนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมกูไม่ตะเพิดไล่ก็บุญแล้วนะเนี่ยถามทำไมจ้าม็อบรับจ้างมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถามทำไมคิดแบบนั้นจ้าโอ้ยมันออกมาในเวลาที่เราต้องคาดคิดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใกล้จะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนะเนี่ยม็อบพวกส้นตีนส้นมือนี้ก็ออกมาอะไรประมาณนี้โดยแม่มือเอ้ยถ้าเกิดสมมุติผมเปิดอะไรวะเนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมบ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกุ้งแล้วมันเอาปลาหมอคางดำนะครับท่านผู้ชมมาตัน2ตันอะไรประมาณนี้มันไม่น่าจะใช่เลี้ยงกุ้งแล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นการเลี้ยงปลาหมออะไรประมาณนี้เป็นทางการนะครับท่านผู้ชมแล้วก็น่าจะมีนายทุนหนุนหลังหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไอ้ม็อบหอกหักสักกระเบือนี่ก็น่าจะได้ประมาณหัวละ400-500ครับท่านแล้วก็ต้องเฮฮ่าฮ่าให้อะไรประมาณนี้โอ้ยแต่ก็คนละม็อบกับไอ้อะไรวะเนี่ยไอ้พวกตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมพวกม็อบคปทนี่เขาคนละม็อบกันก็แนะนำว่าเฮ้ยม็อบคปทนั่นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีอะไรกินที่มันแบบ อยากจะกินอะไรที่มันไม่ใช่ผักบ้างนะเนี่ยแล้วทำอย่างไรจ้ะเนี่ยมันเอาปลาหมอมาเทว่าเฮ้ยใช่นักสิทธิมนุษยชนนะเนี่ยอะไรประมาณนี้นักสิทธิมนุษยชนของปลานะเนี่ยตอนนี้ว่าเฮ้ยเอาเรื่องพวกนี้หน่อยนะเนี่ยทารุณกรรมสัตว์นะครับท่านผู้ชมปลาหมอคางดำผิดอะไรนะเนี่ยมึงเอามาเททิ้งกูงงนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะครับท่านผู้ชม นี่หลังจากคุยโม้คุยโตโง่และอยากนอนเตียงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านเจอเพื่อไทยเจรายุห่วงทรัพย์ครับท่านฉะลั่นนะเนี่ยซัดนายวิโรจน์นะครับท่านผู้ชมหยาบคายครับท่านกิริยาสอบภาษาอะไรประมาณนี้หลังพูดออกสื่อว่านายกรัฐมนตรีไม่รู้สี่ไม่รู้แปดอะไรประมาณนี้เพราะไปที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านสอสันดานนะครับท่านผู้ชมมาเฟส1เฟส2เต็มที่แล้วครับท่าน เรื่องอะไรบ้างไงวะอ๋อใช่เรื่องอื่นเล่นไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมมาเรื่องการแต่งตัวแล้วอะไรประมาณนี้ก็นึกถึงไอ้นักข่าวคนนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนักข่าวสาวแก่ๆนะครับท่านเฮ้ยเนี่ยนะครับนายกอิงแต่งตัวไม่โอ้ยเสียงอุบาทไปนายกอิงแต่งตัวไม่ได้เรื่องเลยอย่างนั้นนายกอิงแต่งตัวไม่ได้เรื่องเลยอย่างนี้แล้วเนี่ยใบหน้าใบตาทำไมเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวมันเองล่ะจ๊ะไม่รู้ว่าที่บ้านมันมีกระจกไหมนะครับท่านผู้ชมผมเปิดผ่านไปเจอนะเนี่ยโอ้ยมาดามเดียนั้นเนี่ยสวยเหลือเกินกันเลยทีเดียวเลื่อนผ่านมาเจออุ้งอิงโอ้ย ราบรื่นราบรื่นพอมาเจอไอ้นี่ล่ะจ๊ะแทบช็อกนะครับท่านผู้ชมหัวใจแทบหยุดเต้นกระทันหันเล็กน้อยถึงปานกลางพ่อมาสะกิดนัดมึงเป็นอะไรไปจ้ะเนี่ยหน้าซีดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั่งอยู่บนรถเมล์นะครับท่านผู้ชม กำลังไปไหนจ้ากำลังไปสืบเรื่องม็อบคปทครับท่าน ตึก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 บอกระทึกพ่อถามมีอะไรเจ้าเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นแบบนี้พ่ออะไรยื่นให้ดูนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้สื่อตัวนั้นครับท่านพ่อผมก็ยังตกใจนะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่นึกไม่ฝันนะเนี่ยลูกจะทำกับพ่อได้ถามเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยมึงเอาอะไรมาให้กูดูนะครับท่านผู้ชมเอาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเพื่อไทยดานหน้าครับท่านซัดนายวิโรจน์นั่นเนี่ยหลังออกมานะครับท่านผู้ชมสบถครับท่านทำนิวไฮนะครับท่านผู้ชมหรือว่านิวโลก็อาจจะเป็นได้ให้สัมภาษณ์สื่อเรื่องปลาหมอคางดำข้างๆคูๆอะไรประมาณนี้โวยนายกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้สีไม่รู้แปดทำไมไม่ลงมารับหนังสืออะไรประมาณนี้ไม่รับนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมก็ไม่รับครับท่านเพราะอะไรจ้าแม่มึงเอ้ยม็อบรับจ้างมาหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ผมฟันธงครับท่านว่าผู้เฮียนี่รับจ้างมานะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีติดตามต่อไปครับท่าน แล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็มีปัญหาคาราคาซังอีกแล้วเว้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบพยายามปลุกปั่นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กลุ่มสลิมหลายส่วนนั้นเนี่ยเฮ้ยมันจะมีดิวอีกแล้วถามดิวอะไรนักหนาวะเนี่ยดิวแลกประเทศนะครับท่านผู้ชมกูก็นั่งงงมันแลกประเทศยังไงวะเฮ้ยหรือว่าจะให้ผมไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้แล้วก็คนประเทศนั้นประเทศนี้มาอยู่ประเทศเรานะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้นายกอิงเดือดว่าเฮ้ยโต้ดิวแลกประเทศนั้นเนี่ยย้อนถามตระกูลชินวัตรได้อะไรวอนหยุดใช้อารมณ์โยงอะไรอะไรก็ทักษิณนะครับท่านผู้ชมเลิกสักทีซะเนี่ยสันดานสลิมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่าน เพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเลิกอะไรประมาณนี้สันดานลอดช่องสลิมทั้งหลายแหละมันก็จะไม่มีเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางก็เลยทีเดียวหากหลงมาฟังคลิปนี้อุตส่าห์นี่เดินกับสุเทพนะครับท่านผู้ชมในหัวชวนก็เดินไปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องประชาธิปัตย์มาอัปเดตด้วยนะครับท่านผู้ชมเป่านกหวีดไล่ไปเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยทักษิณก็ไปแล้วเว้ยยิ่งลักษณ์ก็ไปแล้วกลับมานะครับท่านผู้ชมแม่กลับมาแบบเท่ๆกันเลยทีเดียวนะเนี่ยลูกสาวได้เป็นนายกอีกมันเจ็บซ้ำช้ำในซวงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ้าโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมฝากหัวหน้าเท้งนะเนี่ยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิว่าเฮ้ยช่วยหาตะกร้อไปครอบปากไอ้มีอ่องเหลือกให้หน่อยแต่อันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านไม่นึกว่าวันนี้จะมาถึงนะครับท่านผู้ชมไม่นึกว่าผมจะได้อ่านข่าวแบบนี้ครับท่านมาแล้วจ้าชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมสาวกหลงเข้ามาฟังข่าวนี้นะเนี่ยไม่รู้จะคิดอย่างไรประชาธิปัตย์ครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ชุดใหม่นะครับท่านผู้ชมเข้ามานะเนี่ยไม่เห็นชวนหลีกภัยอยู่ในสายตานะครับท่านผู้ชมชวนหลีกไปว่าเฮ้ยประชาธิปัตย์ชุดใหม่จะเดินอะไรประมาณนี้มึงอย่าเอามรดกบาปนะเนี่ยถามมรดกบาปอะไรจ้าระหว่างที่มีเรื่องกับทักษิณอะไรประมาณนี้มาให้กับประชาธิปัตย์รุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์มาแล้วจ้ายืนยันนะเนี่ยทักษิณไม่ได้ก้าวก่ายรัฐบาลซ้ำนะเนี่ยลั่นว่าเฮ้ยพร้อมช่วยนายกอิงแจงหากได้รับมอบหมายอะไรว่าเฮ้ยชวนหลีกภัยจะทำอย่างไรล่ะเนี่ยทีนี้โอ้ยถ้าผมไม่ชวนหลีกภัยคิดหนักเลยครับท่าน คิดหนักว่าอะไรเจ้าเนี่ยคิดหนักนะครับท่านผู้ชมมันทำแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยกูสาไปรณรงค์รู้หรือเปล่าเดินไปตรงนั้นเนี่ยผมเป็นคนรณรงค์เองนะเนี่ยชาวใต้อย่าเลือกตระกูลชินวัตรถามทำไมมีปัญหาอะไรกับชินวัตรมากหาชวนหลีกภัยเฮ้ยชวนก็บอกนะเนี่ยกูมึงไม่รู้หรอเนี่ยกูแพ้มาทุกสมัยกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตั้งแต่มีชินวัตรอะไรประมาณนี้ก็ เรื่องเบ้อๆนะครับท่านผู้ชม กูงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านประชาธิปัตย์มาแล้วว่าเฮ้ยสายที่ไม่เอาชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ารอบหน้าชวนหลีกภัยนั่นเนี่ยยังจะมีหน้ามีตาได้ลงสสปาร์ตี้ลิสต์อีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยผมแนะนำว่าให้หัวหน้าพรรคชุดใหม่อะไรประมาณนี้อย่าไปส่งลงปาร์ตี้ลิสต์เด็ดขาดกันเลยทีเดียวส่งลงสสเขตนั่นเนี่ยเลยแล้วถ้าเกิดไม่ได้ล่ะจ๊ะก็จะเสียหน้าเพราะถ้าเกิดส่งชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยลงสสปาร์ตี้ลิสต์มันก็จะได้เปรียบนะครับท่านผู้ชมได้แรงครับท่านไม่ต้องหาเสียงอะไรประมาณนี้ได้เป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3นะครับท่านผู้ชมเอ้ยแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมรอบหน้าจะมีชวนหลีกภัยอีกหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆโอ้ยประชาธิปัตย์ไร้กังวลหากศึกซักฟอกนั้นเนี่ยมีการปรับคณะรัฐมนตรียัน2รัฐมนตรีประชาธิปัตย์ทำงานเต็มที่ชัยชนะเดชเดโชชี้ต้องแยกบทบาทนายกอิงกับทักษิณชินวัตรให้ออกแซะฝ่ายค้านอย่าอภิปรายซ้ำทำประชาชนทั้งหลายเบื่ออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นข่าวเหนือความคาดอย่างครับท่านเรื่องอะไรจ๊ะโอ้เรื่องประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีข่าวลือกระสานซ่านเซนนั้นเนี่ยเตรียมจะกลับมานะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์ก็ออกมาดิ้นพ่านอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเฮ้ยไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดนะเนี่ยว่ายิ่งลักษณ์จะกลับมาแบบเท่ๆกูก็นั่งนึกยิ่งลักษณ์ก็ไม่เคยบอกนะครับท่านผู้ชมว่าจะกลับมาแบบเท่ๆอะไรประมาณนี้แต่ไม่ต้องห่วงว่าลงถึงเวลานะเนี่ยเท่แน่นอนกันเลยทีเดียววันลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอกแตกตอกแตกครับท่านเห็นเขียนโพสต์ Facebook หรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะเนี่ยเขียนเป็น4 5 6 7 ข้อนะครับท่านผู้ชมเราก็แม่งเลยไม่อยากอ่านมากเสียเวลาเอาเป็นว่ายิ่งลักษณ์ไม่มีทางกลับมาแบบเท่ๆได้อะไรประมาณนี้โอ้ยวรงค์ยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะเนี่ยที่จะเหนือความคาดหมายนะครับท่านโดยตอนทักษิณชินวัตรกลับมานะเนี่ยหนักกว่ายิ่งลักษณ์อีกนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยสลิมทำใจรับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ว่าลงยิ้มได้เลยว่าเฮ้ยมึงได้แนวร่วมแล้วเอาหัวหน้าเท้งเอาอีกคนหนึ่งนะครับท่านมาแล้วจ้าพรรคประชาชนครับท่านคุยโวโอ้อวดนะครับท่านอภิปรายนอกจากชื่อทักษิณชินวัตรแล้วอาจจะมีชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยหัวหน้าเท้งมาแล้วครับท่านโอ้ยช่วยประชาชนชาวไทยแบบซบตาช่วยอุยกูช่วยพม่าแบบจัดเต็มหัวหน้าเท้งลั่นครับท่านมอบสิ่งสำคัญกว่าจำนวนชั่วโมงอะไรวะเนี่ยคือวันซักฟอกมั่นใจอภิปรายตอกย้ำร้าวรอยร้าวพรรคร่วมรัฐบาลเป็นปัญหาหลักเชื่อถอดชื่อทักษิณออกนะเนี่ยทำให้พูดได้กว้างขึ้นอาจมีไป อะไรวะการโยงไปถึงยิ่งลักษณ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยหมอวรงค์มึงยุบพรรคซะแล้วยังไงต่อจะเนี่ยมาลงกับไอ้พรรคนี้นะเนี่ยพรรคอะไรจะเนี่ยพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยชาวไทยเอาไว้ก่อนว่าเฮ้ยช่วยคนไทยแบบสบตาอุ้ยกู เพื่อพม่าอะไรประมาณนี้ต้องช่วยให้แบบจัดเต็มนะครับท่านผู้ชมว่วงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเอ้ยอันนี้ก็ล่อไปยันยิ่งลักษณ์แล้วนะครับท่านผู้ชมสาเหตุเพราะอะไรจ๊ะมันไม่มีหลักไม่มีแหล่งนะครับท่านผู้ชมผมสังเกตไอ้เมนอองเรือมานานแล้วครับท่านวิโรจน์นะเนี่ยเฮ้ยตอนเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอนุทินว่าเฮ้ยพรรคหนูอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเป็นฝ่ายค้านคู่กับแมลงสาบซะเนี่ยจะได้ลิ้มรสการเป็นฝ่ายค้านว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยถ้าเกิดเป็นผมคงไม่โง่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมหลังเลือกตั้งเสร็จแล้วเว้ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยกันอะไรวะเนี่ยโจมตีมันก็ต้องหยุดนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็อยากจะได้เสียงเขานะเนี่ยอะไรประมาณนี้ในการ ขอมือนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเสียงสวไม่ครบนะครับท่านยังพอ ไอ้นั้นได้นะครับท่านอันนี้เสือกไปโจมตีภูมิใจไทยว่าเฮ้ยหนูนั่นเนี่ยอะไรเนี่ยอนุทินไปอยู่กับประชาธิปัตย์สบายนะเนี่ยไล่หนูไปอยู่กับแมลงสาบนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายชอกช้ำนะครับท่านผู้ชมแว่วมาว่าเฮ้ยจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสำหรับใครจ้าไอ้มีอ่องเลือกนี้นะครับท่านผู้ชมวิโรจน์อะไรประมาณนี้โอ้ยก็น่าจะมาจากความอิจฉาล้วนๆนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านมีเราไม่มีลุงนะเนี่ยแต่ตอนนี้ลุงก็ยังมารวมกับเราได้ครับท่านเฮ้ยใครล่ะจ๊ะเนี่ยลุงคนนั้นประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมอันนี้พลาดไม่ได้ครับท่านเอาแล้วเว้ยเฮ้ยอิงไม่ร้องให้ก็ลาออกโอ้ยเว้ยไทยโพสต์มันโพสต์แบบนี้เลยนะเนี่ยพลังประชารัฐสุดคึกคักเว้ยเฮ้ยเปิดหลักฐานเด็ดประวิตรครับท่านโอ้ยหลังจากประวิตรนะครับท่านผู้ชมได้เวลาอะไรจ๊ะ นึกไม่ออกว่ะนึกอะไรวะเนี่ยประวิตรมันจะยืนยังไงของมันวะ ท่านประธานยกมือแล้วก็ถ้าเกิดสมมติโดนประท้วงนะครับท่านผู้ชม3 4 5 คนประท้วงอะไรประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมประท้วงไปก่อนประท้วงแบบกวนส้นตีนมันนะครับท่านผู้ชมมันจะยืนนานได้แค่ไหนอะไรประมาณนี้จตุพรก็ออกมาเชียร์เสียงดังนะครับท่านผู้ชมเชื่อเหลือเกินนะเนี่ยประวิตรมีอะไรวะเนี่ยหมัดเด็ดน็อกรัฐบาลอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมผมเห็นว่าจะน็อกรัฐบาลมา 2-3 ปีแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับท่านวันก่อนไปอะไรวะเนี่ยประชุมพรรคไว้เฮ้ยลูกพรรคดีใจนะครับท่านผู้ชมปรบมือเฮลั่นกันเลยทีเดียวหลังประวิตรนั้นเนี่ยลุกขึ้นซ้อมนะครับท่านผู้ชมอภิปรายอะไรประมาณนี้ซักฟอกรัฐบาลด้วยตัวเองยาวนาน6 นาทีในการพูดด้วยยืนด้วยนะครับท่านผู้ชม ปรบมือเกรียวกราวกรีดกราดเสียงดังอะไรประมาณนี้สักพักมาแล้วพี่วันอยู่บำรุงผมเลื่อนผ่านเพจอะไรวะเนี่ยเฟซบุ๊กไปเจอวันอยู่บำรุงโพสต์ครับท่านเริ่มจะหมด passion ในการทำงานเหมือนกับว่าเริ่มหมดไฟในการทำงานโดยตอนนี้บุคคลข้างเคียงประวิตรนะครับท่านผู้ชม โอ้ยก็ประกอบไปด้วยริ้วล้อครับท่านประจบสอพอไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวไอ้ที่เป็นอะไรวะเนี่ยสสนะครับท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าแว่วๆมานะเนี่ยไปซบอยู่กับผู้กองหมดแล้วครับท่านไอ้สื่อนี้ก็ปั่นเหลือเกินพลังประชารัฐครับท่านหรือว่าพรรคประวิตรนั่นเนี่ยพร้อมเต็มร้อยนะครับท่านผู้ชมไม่มีรั่วกันเลยทีเดียวโว้ประวิตรนำทีมซักฟอก18นาทีเอาแล้วเว้ยเฮ้ยมึงได้เวลา30 นาทีตอนนี้จะนำทีมซักฟอกเป็นเวลา18 นาทีโฆษกพรรคมันนั่นเนี่ยโวมีหลักฐานเด็ดเปิดกลางสภาเชื่อพรรคอะไรวะเนี่ยร่วมรัฐบาลลังเลไม่กล้าโหวตไว้วางใจนายกแพทองธารมีอยู่2ทางร้องไห้หรือไม่ก็ลาออกอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติลาออกนะครับท่านผู้ชมมาเหยียบหน้าอะไรวะเนี่ยวิโรจน์ได้เลยนะครับเอาทำไมไม่เหยียบหน้ามึงวะบอกยังไม่พร้อมนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเฮ้ยวิโรจน์เว้ยเฮ้ยก่อนที่จะไปว่าใครอะไรประมาณนี้นะเนี่ยย้อนดูอดีตตัวเราออกก่อนเว้ยเฮ้ยเคยออกมาการันตีคนคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องขอเอ่ยนามนะครับท่านเพราะว่าเฮ้ยแต่ว่าอันนี้เป็น อะไรวะเบื้องต้นจะเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับท่านผู้ชมนายวิโรจน์เจอขุดครับท่านผมขอยืนยันนะเนี่ยสสปูอาจจะเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวจอมทองอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ผมอยู่ด้วยแล้วนะเนี่ยทำงานได้อย่างดิบดีซะนี่อะไรมองตาก็เห็นอะไรวะเนี่ยใจ ประชาชนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมพังคารูบ้านกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะมีอะไรนะครับท่านผู้ชมและนายกอิงตอนนี้ก็โดนครับท่านเฮ้ยเรื่องของดาราดังนะครับท่านผู้ชมดิวอลิสลาอะไรประมาณนี้นะเนี่ยหลังจากมีเรื่องปัญหาคาราคาซังสร้อยอะไรวะเนี่ยบูการีนะครับท่านผู้ชมไปอยู่ที่รัฐมนตรีพอพานอะไรประมาณนี้มันก็มีหลายพอพานเลยเว้ยเฮ้ยพี่ชัยพี่นู่นพี่นั่นนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยบางคนก็ถามนะเนี่ยนายกก็เป็นหนึ่งในรัฐมนตรีด้วยหรือไม่ แล้วก็อักษรย่อพอพานนะครับท่านผู้ชมเพชรนั้นอยู่ที่พอพานโยงมาที่ไหนจ้ะเนี่ยตอนนี้เริ่มจะมาที่แพอะไรวะเนี่ยแพทองธารแล้วนะครับท่านผู้ชมง่วงงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านอ้าวนายกเองก็ยังโต้นะครับท่านผู้ชมดิวแรกประเทศอะไรประมาณนี้ถามลั่นชินวัตรได้อะไรอย่าโยงทักษิณทุกเรื่องแล้วก็เผยคุยเนวินแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรครับท่าน คุยรับคุยเนวินไล่คดีหัวสวอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้นะครับโอ้โหหาช่างซ่อม หลังคาเชียงใหม่มันเป็นโฆษณานะครับท่านผู้ชมขึ้นมาได้อย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจเอ้าก็เป็นว่าไม่ต้องโชว์หัวข่าวก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่หัวข่าววันนี้ครับท่านม็อบรับจ้างหรือไม่นั้นเนี่ยต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสอะไรพวกม็อบปลาหมออะไรประมาณนี้มันเอาปลาหมอมาเททิ้งตัน2ตัน3ตัน4ตันอะไรประมาณนี้มันไม่น่าจะใช่คนเลี้ยงกุ้งจริงแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเหมือนมากับว่าจงใจแม่มึงเลี้ยงปลาหมอนะครับท่านแล้วก็นั้นเนี่ยน่าจะมีกลุ่มอะไรวะต้านรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมจ้างไว้ให้พวกมึงเอาไปนั้นเนี่ยหัวละ250 300หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านไปจัดม็อบอะไรประมาณนี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูให้เงินอัดฉีดนะเว้ยมึงก็ทำเป็นเฮลเฮลโอ้ ฮ่าให้อะไรประมาณนี้มึงไปทัศนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนหิวแสงออกมารับหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่านายวิโรจน์ไปเกี่ยวอะไรด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมลืมรีวิวไปวันนี้ครับท่านเดือดดาลไปหน่อยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม